สารกันเสียในแชมพู โลชั่น และครีมกันแดดเป็นต้น งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร Nature Medicine และ The Lancet ระบุว่าการบริโภคอาหารที่เหมาะสมช่วยให้มีอายุยืนยาวและสุขภาพดีในผู้สูงวัย ข้อแนะนำคือ 1. กินอาหารที่เน้นพืชผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีและไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก ช่วยลดเสี่ยงโรคเรื้อรัง 2. ลดการกินอาหารแปรรูป เช่น เนื้อสัตว์แปรรูป น้ำตาลและไขมันทรานส์ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคเรื้อรังอื่นๆ 3. กินโปรตีนจากพืช เช่น ถั่ว ธัญพืช ช่วยเพิ่มอายุขัยและลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง 4. เน้นกินอาหารที่ดีต่อสมอง เช่น ผักใบเขียว ถั่ว ปลา 5. กินอาหารจากพืชเป็นหลัก ลดการกินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ 6. รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติและออกกำลังกายสม่ำเสมอ
แบ่งปันให้คนทุกคนโปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมายโปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท
และล่าสุดกับรางวัล Winner of Thai Flex Anuga Taste Innovation Show 2022 พร้อมให้ลิ้มลองแล้วในร้านค้าชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์เฟอร์เมนเต้คอมบูชารสชาติดีมีประโยชน์
ได้มาประมาณเกือบ600,000
เคยแบบลืมแก้บนแล้วเขามาตามไหม คุณกำลังจะเดือดร้อน ยิ่งดิ้น ยิ่งแย่
ขอท่านต้องไปกลางคืน ที่เราจะเจอนะ
เกี่ยวก้อยเป็นแฟนแบบของง่ายๆครับ จอยเป็นแฟนดีนะ
มันรู้ด้วยตัวเองค่ะว่า อ๋อนี่คือเรารักเขา
ถ้าไม่ดูพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อย่ากลัวที่จะเปิด เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ ใหม่ เพียวลามูน เซรั่มสารสกัดคอมบูชา เซรั่มช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชา คอมบูชา และสารสกัดจากสมุนไพร มีวิตามินซี วิตามินอ e, ีและคอลลาเจน ใส่ใจผิวทุกวันด้วยเพียวลามูน โชว์ผิวหน้าได้ไม่ต้องปิด หอมละมุน ผิวละมุนด้วยเพียวลามูน เพียวลามูนมีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะบอกแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการค้าให้คำนี้มันจะเป็นปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาขอความรู้จากท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีกันต่อนะคะท่านเป็นกรรมการอยู่ที่แพทยสภาแล้วก็เป็นประธานอนุกรรมการ wellness ทางการแพทย์ด้วยเดี๋ยวกลับมา
แบ่งปันให้คน ทุกคนโปรดใส่ใจสักนิดชีวิตนั้นมีความหมายโปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุนดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
ที่จำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
รายการระเบียงบุญเช้าวันอาทิตย์นี้
เรามีการสวดมนต์ไหว้พระ มีสารธรรมดีๆอีกมากมายหลากหลาย มาพบกันให้ได้นะคะ
สุขภาพที่ดีทำให้ท่านดีได้ แต่สุขภาพไม่ดีอาจจะทำให้คนล้มกันทั้งบ้าน เพราะท่านสุขภาพไม่ดีครับ
ล้มไปสักคนหนึ่งก็ต้องคนดูแล
ระเนระนาด
ระเนระนาดไปหมดเลย
Sparkling ราเฟอร์เมนเต้คอมบูชา
อร่อย
ซื้อเลยที่ลอว์สัน King Power Villa Market Gourmet Market และช่องทางออนไลน์
สักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการชีวิตชีวาค่ะ ยังขอความรู้นะคะในเรื่องของการใช้ AI